ซากุระบ้านไผ่ออกดอก ถ่ายไว้เยอะๆไม่รู้ปีหน้าจะออกให้ดูอีกไหม ดอกสวยมากเลย ซากุระ แต่ไม่มีกลิ่น ซากุระ น่าจะเป็นซากุระพื้นเมืองของจีนนะ แต่ก็ดอกสวยดี ดอกจะไม่ได้สวยเหมือนของญี่ปุ่นที่เป็นโซเมโยชิโนะ แต่นี่จะเป็นน่าจะเป็นแบบซากุระพื้นเมืองของจีนนะครับ น่าปลูก ออกดอกได้เมืองไทย ออกหลายดอกด้วยนะ ไปซูมดูบนต้น ดอกใกล้ๆตา กิ่งนี้ได้โน้มลงมา แล้วก็มีดอกอื่นๆบนยอดมันก็มี ดอกซากุระอยู่สูงมาก อันนี้ก็น้องๆหลังคาบ้าน ลงจากเมเปิลยอดมันอีก หลายดอกอยู่ ไม่คิดว่าจะออกดอกได้ แล้วก็มีออกอื่นก็จะออกอีกนะครับ ออกอื่นก็สิออกอีก นี่นี่ดอกด้วยนี่ เออว่ะ ออกดอกได้จริงๆ ซากุระบ้านไผ่